อันนี้เป็น สำนักของ อุรุกัสสปะนะครับ เอานางก็ดีใจ ดีใจดีใจ เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็น อุรุกัสสปะ ตรงนี้เป็นอุรุกัสสปะตรงที่ข้างสุด ตรงนั้นน่ะที่ข้างๆของอันนั้นน่ะเป็นนทีกัสสปะ ขยากัสสปะ นทีกัสสปะแล้วก็เลยลงไปอีกครับลงไปอีก อันนั้นที่ตรงเนี้ย
คนไหนเป็นพี่ครับ
โอ้นี่แหละตรงนี้เป็นพี่นะครับ แล้วก็ถัด เป็นของขยากัสสปะแล้วก็อุรุกัสสปะก็อยู่ที่ ขยาศีสะนู่นนะครับข้างๆจากนั้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ บูชาไฟของอุรุกัสสปะ ก็ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนะครับแล้วก็ ทำไมที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่แสดงธรรม ให้แก่อุรุกัสสปะขยากัสสปะเพราะท่านเหล่านี้ ท่านไม่ได้ปรารถนาเป็นผู้บรรลุธรรมเป็นคนแรก ซึ่งห่างจากนี้ไปก็แค่ 5-6 กิโลเพราะว่าอัญญาโกณฑัญญะนั้นเป็นคนปรารถนา ให้บรรลุธรรมเป็นคนแรกครับจากนั้นเนี่ยที่ตรงนี้ก็เป็นที่บูชาไฟของ อุรุกัสสปะนะครับที่ แล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ทำบุญของประชาชนนะครับ ประชาชนเขาก็จะมาทำบุญเนี่ย ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนะโยม เขาก็ยังอยู่กันได้ครับ เนี่ยเวลาประชาชนเขาก็มาทำบุญตามลานเนี่ย พวกพราหมณ์พวกนี้เขาก็จะทำ หรือว่าเป็นที่ สำคัญเป็นที่ บูชาไฟเขา บูชาไฟ เนี่ยก็เป็นที่พินเวลาที่ อุรุกัสสปะท่านนั่นเขาก็ลอย ไอ้เครื่องบูชาไฟไปนะครับแล้วก็ไปแสดงธรรมที่ขยาศีสาโน่น อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเนรัญชลา ติดแม่น้ำอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนบูชา
ยังอยู่นี่เขายังบูชาอยู่2,000 กว่าปีนะดูดิ ใช่ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่นไฟเขานะครับตรงนั้นนะเดี๋ยวเรา เข้าไปแล้วมารู้แค่นี้แหละ ให้เราได้รู้ว่ามันเป็นที่ บูชาไฟใช่ไหมประชาชนเขาก็มาทำบุญใช่ไหมเนี่ย ทำบุญให้แก่ญาตินะฮะ นู่นนะ มาทำบุญให้แก่ญาติ เราก็มาดูมาเห็นแค่นั้นแหละครับก็ได้ เข้าใจว่ามันมีจริง มีจริงมี
ได้ยินมานานแล้ว
นั่นแหละนี่แหละคือ
จริงแล้วครับ